ตอบมาดิ ฮะ ร้องจะเพื่อจะเพยเลย ร้องจะเพื่อจะเพยเลยมึงไง
ก็เป็นสิทธิของประชาชนจะ
เป็นประชาธิปไตยร้องจะเพื่อจะเพย ยก ฮะ มึงไปร้องนี่ไฟฟ้าเนี่ยขึ้นราคา นี่
สิทธิของประชาชนอยู่แล้วแล้วคุณเป็นใครจะมาชกผมอย่างนี้
แล้วมึงเสียหายไงมึงเป็นคนผู้เสียหายเปล่า
ใช่แต่ผมเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
กูก็เป็นประชาชน
แยกก่อน
ร้อง ทุกพรรคเลย
คุณมาทำร้ายผมทำไม
ทำไมอ่ะ ร้องมั่วเลย
มันเป็นสิทธิของผมอยู่แล้ว แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาชกผม
ทำไม
พี่แยกเลย
ฮะ
แยกออกเลย
พรรคก้าวไกลอย่างนี้พรรคเพื่อไทยอย่างนี้
เดี๋ยวไปเจอกันในศาล
ฮะ
ไปเจอกันในศาล
ร้องมั่วเลยนี่
ชกอุ้ยพี่สี อุ้ยพี่สีปากแตกเลยอ่ะ เขาชกเต็มๆเลยเหรอ โอ้โห พี่สีเดี๋ยวเอาไงต่อ
เอาเดี๋ยวไปแจ้งความ
เดี๋ยวดู โอเค
มั่วเลย
ปาก พี่สีเมื่อกี้คือยังไงเขาออกมาเขาชกพี่เลย
ใช่ใช่เขาชกผม
ร้องก้าวไกลร้องเพื่อไทยบ้างอะไรบ้าง เป็นประชาธิปไตยปล่อยให้เขาให้เลือกตั้งเรียบร้อยดิ ฮะ
พี่สีเหตุการณ์เป็นไงเมื่อกี้พอออกจากวงสัมภาษณ์
อ๋อถูกชกเมื่อกี้เขาเดินเข้ามาแล้วชกผมเลย
ชกผมเลย
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้อง
เจ็บตอนนี้ปากแตกเลยนะพี่สี
เอาปากแตก
เมื่อกี้จังหวะเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าหลังจากที่เรา
ครับเขาเดินเข้ามาเขาก็ชกผมเลย
อ๋อ
อ๋อชกเลยใช่ไหมครับ
นะครับใช่ครับ
โอเคเราพอเคลียร์ไปก่อนนะ
อ๋อ เขามาคุยอะไรกับเราก่อนไหมครับ
คุยเลย
ไม่ได้คุยเลยใช่ไหมครับ
ดุมๆก็มาชก
ร้องมั่วทุกวันทุกวันเลย
แล้วอะไรยังไงต่อครับ
ฮะ
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
แยกเลย
ครับครับโอเคครับ
นะ มันเกี่ยวอะไรอ่ะเขาจะมาช้าหรือ
พี่ไม่พอใจพี่สีเรื่องอะไรอ่ะ
มาไว
อะไรคะพี่
ฮะ
ขออนุญาตพี่พอใจพี่สีเรื่องอะไร
ผมไม่พอใจอ่ะมันร้องเรื่อง พรรคก้าวไกลบ้างพรรคเพื่อไทยบ้างนะ ร้องไม่เข้าเรื่องเขาปล่อยเป็นให้เรื่องเขาเลือกตั้งคณะกรรมการกกต.เขาจะผิดหรือถูกเนี่ยเป็นเรื่องของเขา ร้องมั่วเลย
ทำไมพี่ถึงเลือกที่จะใช้วิธีความรุนแรงในการแสดงความคิดเห็นคะพี่
นะ ผมไม่เห็นด้วยมาร้องอย่างเงี้ยนะ
อันนี้คือตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจหรอกผมเห็นมาเล่ามานานแล้วนี่มันร้องมันไม่เข้าเรื่องเลย
ไม่พอใจเคสไหนสุดเลยพี่
ไม่พอใจนี่ร้องเนี่ยนะเขาเลือกเขาตอนนี้เป็นประชาธิปไตยเขากำลังหาเสียงเลือกตั้งกันอยู่ไปขวางทาง นะ ผมจะร้องนะตรงนี้ นะมันไม่ถูกต้องอ่ะ
เขาจะแจ้งความด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับรับยืนยันพร้อมสู้
ก็เขาให้เขาแจ้งความไม่ได้
แต่เมื่อกี้ก็ได้ต่อย
ไปร้องเนี่ยคุณพิธาเขาผิดอะไรอ่ะ
ครับ ได้ต่อยไปจริงไหมพี่ต่อยกี่หมัดนะ
ผมตบทีเดียว
แต่ปากเขาแตกเลยอะ
ตบหน้าเขาอะผมก็ตบทีเดียว ก็เห็นอยู่แล้ว
ทำไมพี่ไม่พอใจพี่ไม่ใช้ช่องทางทางกฎหมายในการยื่นดำเนินการกับ
ร้องมั่วเลยคนเนี้ย ร้องตะพึดตะพือ ผมจะถามจะรู้เลยว่ามันรับจ้างมาหรือเปล่า
วันนี้เรามาทำธุระที่ศูนย์ราชการหรือว่ามาดักรอเขาอะครับ
นะ ไม่อะผมมาธุระอยู่ที่ราชการผมก็เลยมาเจอพอดีเลย
ได้
นะ
ได้ครับ
เคยเจอกันมาก่อนไหมครับ
ครับ
ก็คือยังไงพี่ก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายใช่ไหมคะกรณีถูกดำเนินคดี
ผมไม่ ก็ตามกฎหมายเข้าไปนะ คนแบบนี้เนี่ยมันไม่อยู่ในสังคมประชาธิปไตยเลยขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะ ผมไม่ชอบ มาเจอครับผมมาเจอพอดีเลย
เมื่อกี้เห็นพี่ยืนฟังพี่ผีสัมภาษณ์อยู่สักพักหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผมฟัง
พอสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็พี่ก็เลยเข้าไปเจอเขา
ไฟฟ้าขึ้นราคามันไม่ไปร้องแล้ว ประชาชนเขาเดือดร้อนทั่วประเทศไทยมึงไปร้องนี่ นะ อันนี้ร้องไม่เข้าเรื่องเลย กำลังประชาเขากำลังเลือกตั้งหาเสียงกันอยู่ไปขวางทางเขาทุกสิ่งทุกอย่างอะนะ มันถูกต้องที่ไหนแล้ว แม่งเลยถามไม่รู้เรื่องเลย ตอบมาดิ ตอบมาดิ ฮะ ร้องจะเพื่อจะเพยเลย ร้องจะเพื่อจะเพยเลย
ก็เป็นสิทธิของประชาชนจะร้อง
ไอ้ เป็นประชาธิปไตยร้องเพื่อมือเดี๋ยว
โอ้ยเธออย่าบังฉันสิ
ฮะ มึงไปร้องนี่ไฟฟ้าขึ้นราคาเนี่ยนี่
สิทธิของประชาชนอยู่แล้วแล้วคุณเป็นใครมาชกผมอย่างเงี้ย
แล้วมึงเสียหายไง มึงเป็นคนผู้เสียหายเปล่า
ใช่แต่ผมเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
กูเป็นประชาชน
แล้วคุณมาทำร้าย
ร้อง ทุกพรรคเลยนี่
แล้วคุณมาทำร้ายผมทำไม
ทำไมอ่ะ ร้องมั่วเลย
มันเป็นสิทธิ์ของผมอยู่แล้ว แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาชกผม
ทำไม ฮะ เลย พรรคก้าวไกลอย่างนี้พรรคเพื่อไทยอย่างนี้
เดี๋ยวไปเจอกันในศาล
ฮะ ร้องไม่มั่วเลย นี่ ร้องไม่รู้จักเรื่องเลย นะ
พี่ดึงปากไว้พี่ดึงปากไว้ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนพี่ดึง เดี๋ยวพี่
พี่ตีเดี๋ยวเอาไงต่อ
ยืนนิ่งไว้ก่อนพี่ยืนนิ่งไว้ก่อน
เอาเดี๋ยวไปแจ้งความ
นิ่งไว้ก่อนฮะ
เดี๋ยวคือ
ปากเมื่อกี้
พี่ตีเมื่อกี้คือยังไงเขาออกมาเขาชกพี่เลย
ใช่ครับ
ร้องก้าวไกลร้องเพื่อไทยบ้างอะไรบ้าง เขา เป็นประชาธิปไตยปล่อยให้เลือกตั้งเรียบร้อยดี นะ
พี่ตีเหตุการณ์เป็นไงเมื่อกี้พอออกมาจาก
มึงไม่ได้รู้
เมื่อกี้จังหวะเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าหลังจากที่เรามา
ครับเขาเดินเข้ามาเขาก็ชกผมเลย
อ๋อชกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
รอพอ
เขามาคุยอะไรกับเราก่อน
ไม่คุยเลย
ไม่ได้คุยเลยใช่ไหมครับ
ดุมๆก็มาชก
มั่วทุกวันทุกวันเลย
ครับ ทำอะไรยังไงต่อครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
แจ้งเลย
ครับครับ
ครับ
พี่รปภคุมไปก่อน
ร้องมั่วเลย ร้องไม่เข้าเรื่องเลย ร้องพรรคก้าวไกล ขอยุบพรรคบ้างอะไรบ้าง นะ
พี่รปภแยกไปต่อยกัน
ร้องไม่ถูกต้องนะ
เดี๋ยวยังไม่รู้
นะครับว่าจะขอเบอร์โทรพี่ไว้หน่อย อ๋อครับเดี๋ยวขออนุญาตประสานทางโทรศัพท์นะครับ
เรื่องอะไร
ที่ว่านี่แหละก็พรรคเพื่อไทยได้แจ้งความที่ว่านะครับตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมประสานทางโทรศัพท์ไปที่นะครับเพราะว่าพยายามที่จะเอาไปออกเป็นหนังสือไป ส่วนทางคดีก็ว่ากันไปก็สู้กันไป นะครับ
ฮัลโหล ว่าไงไม่มี ไม่ ยังครับยัง
มีข้อหาเดียวก็คือทำร้ายร่างกาย
เห็นหลายต่อหลายครั้งทุกครั้งที่ผมมายื่นหนังสือที่กกตเนี่ยผมจะเห็นบุคคลคนนี้มาเอามือถือมาถ่ายรูป เหมือนลักษณะเป็นผู้สื่อข่าวหรือเป็นคนที่มาสังเกตการณ์อะไรพวกนี้
แปลว่าการที่เขาบอกว่าเป็นความบังเอิญที่เจอพี่ศรีเมื่อเช้า
คงเป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงมาก
แสดงว่าทุกครั้งที่เรามายื่นกกตเราจะเจอคนนี้ตลอดเลย
ก็ผมเห็นแล้วผมจำได้ว่าผมเคยเห็นหลายต่อหลายครั้ง ครับ
เกิดเหตุสองครั้งแบบนี้พี่ศรีท้อใจไหมคะกับการร้องเรียน
ไม่ท้อจะทำให้ทำร้องเรียนหนักยิ่งขึ้น
คิดว่ามันเป็นคนของพรรคการเมืองส่งมาไหมหรือว่ายังไง
คงไม่ใช่ฮะอย่าไปโยงเรื่องพรรคการเมืองนักการเมือง เขาคงเป็น FC แล้วก็ ไม่พอใจนะครับก็จะมาแสดงพฤติการอย่างนี้
พี่ศรีมั่นใจว่าเขาตั้งใจมาทำร้ายร่างกายเราแน่นอน
ผมคิดว่าเขาตั้งใจ เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่มาอาจจะไม่สบโอกาส แต่ครั้งนี้อาจจะสบโอกาสเพราะว่าหลังจากที่ผมให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวแล้วผมก็ฉีกตัวออกมาผู้สื่อข่าวก็จะสัมภาษณ์พี่เรืองไกรต่อนะครับก็เลยไม่ได้สนใจผมพอผมเดินออกมาชายคนนี้ก็เดินตามมาแล้วก็ได้จังหวะเขาก็ชกผมทันที
ในฐานะ คนที่ชอบร้องเรียนด้วยกันนะครับพี่เรืองไกรให้คำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษา
ไม่มีฮะไม่มีครับ
ก็ให้กำลังใจกัน
ใช่ครับครับ โอเคขอบคุณครับ แพ่งกันต่อนะครับ
เขาขอต่อราคาไหมฮะ
ไม่มีการต่อเขาบอกว่าบาทเดียวก็ไม่ยอมจ่ายก็ว่ากันไปตามแพ่งฮะก็ให้ศาลเป็นผู้พิจารณาตัดสินนะศาลจะว่าเท่าไหร่ก็ว่าไปตามนั้น
แต่ศาลยังไม่ได้ลงโทษ
ยังครับเพราะต้องสืบ
วันไหนครับได้นัดยัง
นะครับ ยังไม่ได้นัดฮะศาลต้องนัดสืบอีกนะครับ
ครับ
ถ้าเขามาขอโทษขอโพยพี่ศรีนี่จะให้อภัยถอนแจ้งความ
ไม่ครับไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นที่จะต้องมาขอโทษอย่ามาเสียเวลาขอโทษผมฮะเวลาทำยังทำได้จะมาขอโทษทำไมไม่เกิดประโยชน์
ก็ยืนยันดำเนินคดีถึงที่สุด
ใช่ครับดำเนินคดีถึงที่สุด
ส่วนเคสนี้ถ้าเงิน1 ล้านบาทในพี่ศรียังวางไว้กรอบนี้ไหมฮะ คดีนี้ฮะ
ก็น่าจะในระดับมาตรฐานเดียวกันครับ
ก็น่าจะ1 ล้านบาท
ใช่ครับ
แล้ว
แต่ต้องไปคิดรายละเอียดดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้มีการพูดคุยกับ เจ้าตัวแล้วยังเห็นว่าเอาตัวมาที่สน.
ครับก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดคุยอะไรนะครับเขาก็
ด้วย
ยืนให้สัมภาษณ์หลังที่ชกผมแล้วเนี่ย นะเถียงคอเป็นเอ็นนะครับก็เป็นเรื่องของเขาก็เป็นสิทธิของเขาที่จะพูดจะ ระบายอะไรออกมาแต่ว่าทุกคำพูดของเขามันก็คือพยานหลักฐานที่ดีในชั้นศาลครับ
ที่เจอเขาข้างในเขามีท่าทีอะไรยังไง
ไม่เจอกันนะฮะข้างในไม่เจอกันตำรวจเขาแยกกันอยู่แล้วไม่ให้เจอกัน โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ นะครับว่าอาจจะมีการ กระทำที่มากเกินเลยไปกว่านี้นะครับแต่อย่างไรเสียเราก็ต้อง เพิ่มความระมัดระวังในการป้องกันตัวเองเพื่อนฝูงหลายคนก็โทรศัพท์มา ให้กำลังใจแล้วก็พร้อมที่จะจัดทีมงาน รักษาความปลอดภัยมาให้ในการที่จะมายื่นร้องเรียนหรือไป ฟ้องร้องเป็นคดีในหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ นักการเมืองหลังจากนี้ครับ
หมายความว่าหลังจากนี้ก็จะเดินหน้าต่อไม่
ก็คงจะทำให้ผม ทำงานมากขึ้นนะฮะอาจจะต้องร้องเรียนมากขึ้นนะครับ
มีคนถามว่าอย่างหลาย ๆ เรื่องที่คุณศรีสุวรรณไม่ร้องอย่างเช่นการยิงเลเซอร์ขึ้นบนสะพานพระราม 8อะไรอย่างเงี้ยครับทำไมถึงไม่ร้องเรียนครับ
ผมโพสต์ใน เฟซบุ๊กชื่อศรีสุวรรณ จรรยาไปชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเรื่องการยิง หาเสียงโดยดิจิตอลที่สะพานพระราม 8เนี่ย กกต.เคยมีหนังสือตอบพรรคการเมืองโดยเฉพาะตอบพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยไปแล้วมีหนังสือที่ผมโชว์ในเฟซของผมเรียบร้อยชัดเจนว่าเป็นเรื่องที่ไม่ผิดต่อประกาศของกกต.แล้วเมื่อกกต.บอกว่าไม่ผิดแล้วผมจะไปร้องเรียนโชว์ความโง่ออกมาให้คนอื่นเห็นทำไม
คุณศรีสุวรรณเตรียมจะเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ฮะได้มีการตัวเลขไว้ไหมอย่าง
เราพี่ศรีครับมีตัวเลขในใจไหมครับว่าเราจะเรียกร้อง
ยังไม่คิดนะเรื่องค่าเสียหายยังไม่คิดครับขอให้ไปประมวลก่อนนะครับแต่ว่าคงกินน้ำพริกไปได้ไปหลายวัน
ครั้งนี้รู้สึกเจ็บใจหรือว่าโกรธแค้นไหมฮะ
ไม่เจ็บใจไม่โกรธแค้นนะครับก็ว่ากันไปตามครรลองของกฎหมายนะครับ
คดีก่อนหน้านี้ไปถึงไหนแล้วฮะที่โดนทำร้าย
คดีก่อนหน้านี้ก็ศาลเรียกไป สอบสวนแล้วนะครับแล้วก็ ศาลถามว่าจะให้เรียกค่าเสียหายในทางแพ่งเท่าไหร่ผมก็ยื่นข้อ เสนอเรียกร้องไป1 ล้านบาทเพราะว่า มันกระทบต่อความรู้สึกของเราด้วยและในฐานะที่ผมเป็นบุคคลที่ประชาชนรู้จักนะฮะเป็นที่รู้จักกันของสาธารณชนการมาทำร้ายร่างกายผมต่อหน้าสาธารณชนต่อหน้าพี่น้องผู้สื่อข่าวและทำร้ายในสถานที่ราชการด้วยมันเป็นการหมิ่นเหยียดหยามศักดิ์ศรีกันเกินไปฉะนั้นการเรียกค่าเสียหาย1 ล้านบาทจึงไม่ใช่เป็นเรื่อง มากหรือสูงเกินไปเพราะคนที่ทำร้ายร่างกายผมเองก็ ใช้วิธีการไป ไลฟ์สดขอบริจาคเงินมานะฮะตามที่ผู้สื่อข่าวรายงานก็หลายล้านบาทนะครับงั้นการเรียกร้องค่าเสียหายเป็นค่าสินไหมทดแทน1 ล้านบาทผมคิดว่าอาจจะน้อยเกินไปด้วยซ้ำไปครับ
เขายอมตกลงจ่ายตามที่ร้องขอไหมฮะ
เขาไม่ยอมจ่ายนะ